สมาร์ทโฟนตัวท็อป 2 ซิมรุ่นสุดท้ายของปี 2014 Xperia Z3 Dual ในเมื่อใส่ได้ 2 ซิม จะพก 2 เครื่องเก่าให้ลำบากทำไม ระบบ 2 ซิมบนเครื่องสเปคตัวท็อป ที่ทำให้การทำงานลื่นไหลอย่างมีประสิทธิภาพ ดีไซน์สุดหรูที่จะพาให้คุณหลงไหลแบบไม่รู้ตัว แถมยังกันน้ำแช่ในน้ำลึก1เมตร30 นาทีได้อีกด้วยละและยังกันน้ำดียิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนด้วยล่ะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวเครื่องกัน ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไป รูปลักษณ์ภายนอกตัวเครื่องนั้นใหญ่พอๆกับรุ่น Z1 และ Z2 แต่ทว่ามีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบากว่าเพื่อนและบางลงไปอีกเล็กน้อยประมาณ 1-2 มิลลิเมตรแต่ดูเผินๆแล้วเหมือนจะบางกว่ารุ่นก่อนเยอะเลยใช่ไหมล่ะครับ แน่นอนครับว่าด้วยความที่เป็นกระจกทั้งสองด้านนั้นคงจะหลีกเลี่ยงปัญหาเก่าอีกไม่ได้เหมือนเดิม นั่นคือฝากรอยนิ้วมือไว้เต็มจนเกือบหมอง แต่ในส่วนด้านหลังของเครื่องสีนี้จะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ยังสวยได้อยู่ ไปดูด้านข้างบ้างดีกว่า มีปุ่มชัตเตอร์ ปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มปลดล็อก และช่องใส่ซิม ซึ่งเป็นแบบนาโนซิม เปิดออกมาก็จะเห็นช่องวางคู่ข้างๆกันเลย อย่างกับที่ใส่ memory เนี่ย ซึ่งการดึงออกมาใส่ซิม ให้คว่ำเครื่องลง และใช้เล็บเข้าไปเกี่ยวมันออกมา ซึ่งตอนใส่ซิมก็ระมัดระวังกันด้วยล่ะ เดี๋ยวซิมจะหล่นหายไม่ทันได้ใช้ซะก่อน ที่ต้องเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคือตอนปิดช่องก็ปิดให้ดีๆครับ เพราะว่าถ้าปิดไม่สนิทการนำไปโดนน้ำคงไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆ ทีนี้มาดูกันอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีเพียงแค่ช่องใส่เมม micro SD และที่อยู่ใกล้ๆกันคือช่องชาร์จเสียบกับ dock เช่นเคยเหมือนรุ่นที่ผ่านมา เมื่อเปิดช่องใส่เมมก็จะพบกับช่องเสียบสายชาร์จ micro USB และช่องใส่ memory โดยตัวเครื่องนั้นจะมีขนาด 16 กิกและใส่ได้เพิ่มสูงสุด 128 กิกเลยทีเดียวครับ ลงหนังกันให้กระจุย ส่วนช่องเสียบกับ dock สำหรับมือใหม่ มันคือการชาร์จแบบสะดวกสบาย โดยที่ไม่ต้องไปเปิดจุกชาร์จบ่อยๆให้ยางมันเสื่อม ก็เพียงแค่วางมันลงไปก็ชาร์จได้เลย ในขณะที่ตัวแบตนั้นจุได้ที่ขนาด 3,100 มิลลิแอมป์แต่ก็อยู่นานใช้ได้เหมือนกัน ในส่วนด้านบนนั้นก็จะมีช่องแจ็ค 3.5 และรูไมโครโฟน ส่วนในส่วนด้านล่างไม่มีอะไรเลยครับ อ้อ Z3 นั้นใช้ CPU Snapdragon 801 Quad Core 2.5 GHz และมีแรม 3 GB แรงสมราคากันเลยละวัสดุของพี่แกจะเป็นอลูมิเนียมขอบโค้งมนสุดหรู ถ้ามาจ้องดูใกล้ๆก็จะเห็นเป็นประกายสีบรอนซ์สวยดี ต้องมาเห็นเครื่องจริงครับ แนะนำเลยอันนี้ ผมละชอบจริงๆ สวยหรูดีนะครับว่าไหม ไปดูในส่วนด้านหน้ากันบ้าง ตรงบริเวณนี้จะมีเซ็นเซอร์วัดแสงและเซ็นเซอร์วัดระยะใกล้ ส่วนใกล้ๆกันนั้นก็จะเป็นกล้องหน้านั่นเองครับ ซึ่งกล้องหน้านั้นมีขนาด 2.2 ล้านพิกเซล และกล้องหลัง 20 ล้านพิกเซลครับ ลำโพงของ Z3 นั้นจะอยู่ด้านหน้านะครับ ทั้งล่างและบนยิงเสียงแบบสเตอริโอซ้ายขวา ต้องพูดเลยครับว่าลำโพงเสียงดังมากเลยล่ะ มันต้องแบบนี้สิที่รอมานาน ไม่ได้โม้นะฮะ Z3 นั้นเราสามารถที่จะเคาะ 2 ครั้งเพื่อปลุกหน้าจอโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มปลดล็อกก็ได้นะครับ เพียงแค่ใช้นิ้วแตะเบาๆก็ติดครับ ใช้นิ้วแตะเท่านั้น การใช้เล็บหรือเคาะเครื่องยังไงก็ไม่ติดครับ ต้องเป็นส่วนที่มีไฟฟ้าสถิตเท่านั้นครับ ในหน้านี้ก็เหมือนเดิมครับ ปัดเพื่อปลดล็อก โดยเมื่อจิ้มนิ้วลงไปก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟสวยๆกระจายรอบนิ้วเก๋ๆ โดยสีพื้นหลังจะค่อยๆเปลี่ยนไปในขณะที่นิ้วแตะไว้ครับ เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้ได้เล่นกัน ในหน้าแรกก็ไม่ต่างไปจากรุ่นก่อนๆครับ แถบบนและแถบล่างเป็นแบบใสทำให้รู้สึกเหมือนได้เห็นเต็มจอ เลื่อนดูหน้า home screen ก็ยังคงลื่นไหลเช่นเคยครับ กดเคลียร์แอปขึ้นแรมเหลือมาเห็นถึงพันกว่าเลยทีเดียว แถบ Notification ด้านบนเราสามารถจัดการกับคีย์ลัดที่เห็นอยู่ได้ โดยที่เราจะเพิ่มได้สูงสุด 16 ตัวลัด อันไหนที่ต้องใช้บ่อยก็เข้าที่แก้ไข จะเห็นส่วนที่โผล่ขึ้นมาก็กดค้างไว้สักพักแล้วลากมันไปไว้ข้างนอกได้เลยครับ ส่วนถ้าจะเอาออกก็กดค้างแล้วลากกลับมาวางไว้ที่เดิมเหมือนเดิมครับ ไปดูในส่วนหน้าเมนูกันบ้าง ไอคอนสีสันสดใสแถมดูเหมือนไอคอนจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ไม่รู้ว่าเป็นความจงใจของนักพัฒนาหรือเปล่า สงสัยกลัวคนใช้จะมองไม่ชัดละมั้ง การจัดลำดับไอคอนหรือลบการติดตั้งก็สามารถเข้าได้จากตรงนี้เลยครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง2ซิมกันบ้าง การจะเลือกใช้งานโทรออกโดยซิมไหนก็ง่ายๆครับ ก็เพียงแค่กดหมายเลขโทรศัพท์ที่เราต้องการ แล้วก็กดโทรออกจากซิมที่มีหมายเลขกำกับได้เลยครับ โดยจะโทรซิม 1 หรือซิม 2 ก็ง่ายนิดเดียวครับ ส่วนเรื่องเสียงสนทนาก็ดังใช่ย่อยเชียวละ
คุณไม่เพียงพอสำหรับโทรออก กรุณาเติมเงินค่ะ กรุณาเติมเงิน
จะย้ำทำไมเนี่ย การเลื่อนแถบ notification ลงมาก็จะมีชื่อค่ายบริการให้เห็นด้วยนะครับ ว่าซิมไหนใช้อะไร ซิมทั้งสองนั้นก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการตั้งค่าได้นะครับ อย่างเช่นตั้งชื่อซิมจะได้จำง่ายๆ หรือตั้งริงโทนของแต่ละซิม ตั้งได้ว่าจะใช้ซิมไหนในการรับส่งข้อมูล หรือจะปิดการทำงานของซิมอันไหนสักอันก็ได้ครับ เราจะเห็นว่ามันปิดลงไปแล้ว กดกลับมาอีกครั้งก็จะใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ ตัว Z3 นะครับ ถ้าเราพูดถึงหน้าจอแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาสีสดแม้กระทั่งมองมุมเอียงแล้วนะครับ เพราะเปลี่ยนมาใช้จอแบบ IPS เรียบร้อยแล้ว พี่แกมีหน้าจอขนาด 5.2 นิ้วแบบ Full HD เรียกว่าชัดคมกริบใหญ่บึ้มเกือบติดขอบเครื่องกันเลยทีเดียวละ มาดูในส่วนของเพลงหนังกันบ้างครับ หน้า interface ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Xperia เหมือนเดิมครับ การดูภาพยนตร์ในจอ 5.2 นิ้วแบบ Full HD ก็ถือว่าเต็มตาและชัดสุดๆไปเลยละสำหรับมือถือ Gallery แสดงสีภาพของต่างได้อย่างสดใสขึ้นกว่าที่ผ่านมาเลยครับ Pinch to Zoom เลื่อน ย่อ ขยายได้ smooth สวยงามเหมือนเดิมครับ Walkman Player ยังเหมือนรุ่นก่อนๆครับทุกประการ เลือกฟังเพลงเป็นโฟลเดอร์ตามที่เราสร้างไว้ก็ได้ ต้องบอกเลยครับว่าลำโพงของพี่แกแบบสเตอริโอนั้นดังจริงๆครับ
ไม่ต้องขอโทษที่เธอจะไป ไม่ต้องขอโทษและไม่ต้องเสียใจ ที่
ด้วยความที่เป็นลำโพงแยกซ้ายขวาเวลาเราถือเข้าหาเราเสียงจะยิงมาได้ตรงๆทำให้เราได้ยินเต็มทั้งสองหูซ้ายและขวาได้ยินคนละแบบกับรุ่นก่อนที่เรามักจะได้ยินเสียงข้างใดข้างหนึ่งมากกว่ากันนั่นเองครับ
ใคร เธอไม่ต้องรู้สึกผิด You're gonna have to jump!
ระบบเสียงหูฟังก็จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาให้ตั้งค่าที่จะทำให้คุณภาพเสียงในหูฟังนั้นดีขึ้นไปอีกครับ ประสิทธิภาพการใช้งานอินเทอร์เน็ตก็ลื่นไหลโดยใช้ Google Chrome เป็นเบราว์เซอร์หลักเหมือนเดิมครับลากไปลากมาติดนิ้วกันไปเลยครับ การสลับไปมาระหว่างแอปก็ถือว่ามีการประมวลผลเร็วโอเคเลยล่ะครับ ประสิทธิภาพการแสดงผล3มิติทดสอบด้วยแอป Antutu Benchmark ก็ออกมาอย่างลื่นไหล frame rate การแสดงผล3มิติอยู่ที่ 30 กว่าเฟรมต่อวินาที ซึ่งแน่นอนครับการแสดงผลได้อย่างลื่นดี ก็จะส่งผลให้การเล่นเกมนั้นไม่ค่อยเกิดอาการหน่วงหรือ lag นั่นเองครับ โดยคะแนนจะอยู่ราวๆนี้บวกลบครับ แต่ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ประกอบอยู่ในฉากเกมอีกนั่นแหละ ถ้ายิ่งมีตัว3มิติอยู่ในฉากเยอะก็อาจจะทำให้เกิดอาการแหลกขึ้นได้อยู่ดีล่ะครับ ในส่วนของกล้องโหมดถ่ายออโต้ตัวเลขต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมครับ มีอะไรให้ปรับแต่งเล็กน้อยในโหมดนี้ เช่นตั้งเวลาถ่ายภาพ ตั้งให้ถ่ายด้วย Smile Shutter ตั้งให้เรียกใช้ด่วน เมื่อกดปุ่มชัตเตอร์ขณะจอล็อก กล้องก็จะทำงานตามที่เราเลือกไว้ เช่นเมื่อเครื่องล็อกอยู่ กดปุ่มชัตเตอร์ค้างไว้ก็จะเข้ากล้องได้ในทันทีครับ โหมด manual ในโหมดนี้ตัวเลือกปรับแต่งเองเพียบครับ การถ่ายภาพขนาดต่างๆ เลือกได้ตามนี้เลย สามารถปรับ ISO เปิด HDR และอะไรอีกมากมายครับเหมือนเดิมครับ โหมดวิดีโอสามารถถ่ายได้สูงสุด 1080p โดยเลือกแบบ 30 หรือ 60 เฟรมต่อวินาทีได้ และมีตัวเลือกสำหรับปรับในวิดีโอเช่นเดิมครับ ลูกเล่นอื่นๆก็ยังมีอีกเยอะ เด่นๆสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอ 4K แต่การถ่ายนั้นจะทำให้เครื่องร้อนไวและอาจจะปิดแอปกล้องลง เดี๋ยวลองไปดูภาพและเสียงจากการอัดกันดีกว่าครับ
ตัวฉันคอยทำเพื่อเธอ คอยดูแลให้ดีที่สุด เป็นความจำเป็นที่ตัวฉันเอง
เมื่อ 4K เป็นการอัดวิดีโอและเสียงที่ให้รายละเอียดสูงมาก เชื่อไหมว่า 4K นั้นอัดวิดีโอไปเพียง 25 วินาทีเท่านั้นเอง ก็กินเนื้อที่เข้าไปแล้ว 171 เมกกันเลยทีเดียวล่ะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องแบตกันบ้าง โหมดประหยัดพลังงาน ถ้าเราเปิดเอาไว้มันจะสามารถ standby ได้นานสุดๆไปเลยล่ะครับ นานขนาดนี้เรียกว่าไม่ได้ใช้เครื่องกันเลยล่ะ อีกโหมดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา ในโหมดนี้ควรจะเปิดในกรณีที่แบตจะหมดแล้วให้มัน standby เอาไว้เพื่อฉุกเฉิน หากเปิดโหมดนี้คุณจะไม่สามารถเข้าอะไรได้เลยสักอย่าง นอกจากหน้านี้เท่านั้น ในการใช้งานปกติ Z3 ถูกชมว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มีอายุการใช้งานนานสูงสุดในมือถือระดับเดียวกัน อยู่ได้ถึง 2 วันเลยทีเดียวล่ะครับ ในตอนนี้ Z3 นั้นสามารถที่จะบันทึกวิดีโอหน้าจอได้ด้วยนะครับ และยังกำหนดความละเอียดของการอัดวิดีโอหน้าจอได้อีกเช่นกัน รุ่นท็อปแบบนี้แน่นอนครับว่ามีโหมดสวมถุงมือมาด้วย และอันนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนอ่านบทความก่อนนอน เพราะเมื่อเปิดโหมดหมุนหน้าจออัจฉริยะ เวลาคุณนอนตะแคงอ่านหน้าจอจะไม่แสดงเป็นแนวนอน แต่จะค้างอยู่กับที่ตามการถือของมือคุณ อย่างเช่น เมื่อคุณนอนเอียงตัวลงไปแบบนี้ หน้าจอก็จะอยู่นิ่งเหมือนเดิม หรือจะลุกขึ้นมานั่งใหม่ก็เช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าอยากดูแนวนอนก็เอียงมือสิครับ ง่ายนิดเดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองนอนใหม่นอนใหม่ การลดแสงหน้าจอของ Z3 นั้นลดได้แบบต่ำจริงๆครับ นอนอ่านตอนมืดสบายตาไม่แสบเลยละ จัดการโทรอัจฉริยะ อันนี้เหมาะสำหรับคนขี้เกียจเลยละ เพราะว่าอย่างแรกคือไม่รับสายโทรเข้าก็ได้ด้วยการเขย่าเครื่องแค่นั้นเอง ส่วนอย่างที่2อยากจะให้เสียงโทรเข้าดับไปก็แค่คว่ำหน้าจอลง และอย่างที่3รับเถอะก็แค่หยิบขึ้นมาแนบหู แล้วก็รับอัตโนมัติทันที
ฮัลโหลครับครับ ผัดกะเพราไม่มีครับไม่มีครับ
ทีนี้มาเรื่องกันน้ำกันบ้างสำหรับ Z3 นั้นมีการกันน้ำที่ดีขึ้น โดยผ่านมาตรฐาน IP65 และ IP68 แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าไปเสี่ยงลองเองล่ะ รู้ไว้ว่ามีให้หายห่วงจากอุบัติเหตุทางน้ำก็พอเถอะเนอะเอาละสุดท้ายเรามาดูคลิปทดสอบกับเจ้า Z3 จากผู้กล้าต่างแดนกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ
And we're going to put it inside and see what happens. Let's take it out. What do we got? Yes. Yeah.
You the world's first underwater unboxing. All right, let's get the old lid off. Let's see what we've got here. There is the device. There's a boat. Not picking on there. Might do the old classic diver selfie. Ah, proper mum there.
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเครื่อง Xperia Z3 และ Z3 Dual นะครับ ยังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะครับ ในบางฟังก์ชันก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วใน Z2 ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะครับ ว่าจะชอบ Z3 มากกว่าหรือไม่ยังไง ลองดูสิ่งที่เราต้องการใช้เป็นหลักจะดีกว่านะครับ ใครที่สนใจสมาร์ทโฟนตัวท็อปที่มาแบบ 2 ซิมอยู่แล้วล่ะก็ ลองดูเลยครับกับตัวนี้ Xperia Z3 Dual ครับ